สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมมาอร่อยชนิดที่ว่าเบรกไม่อยู่กันเลยทีเดียวนะคะ เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ค่ะ ครัวเบรกแตกนะคะ ซึ่งที่นี่อยู่ย่านพุทธมณฑลสาย2ค่ะ เหนื่อยนักก็แวะกันซะหน่อยค่ะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมมาแวะเติมพลังกันที่ปั๊มแก๊สย่านพุทธมณฑลสาย2 นอกจากจะมีร้านขายกาแฟและซุปเปอร์ย่อมๆไม่ต่างจากปั๊มอื่นแล้ว ยังมีร้านอาหารที่ใครมักจะแวะมาฝากท้องกัน นั่นก็คือร้านครัวเบรกแตกค่ะ ร้านนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารอีสานไทย รสชาติจัดจ้าน บริการอยู่ในปั๊ม ซึ่งเจ้าของกิจการก็คือคุณพานุรุตอัมพาพรผู้ที่พิสมัยในการทานอาหารกับครอบครัวเป็นอย่างมาก ขยันทำขยันทาน จนหันมาเอาดีในเรื่องการเปิดร้านขายอาหารซะเลย สาขานี้เป็นสาขาที่ 2 แล้วนะคะ เดิมทีเขาบอกว่ามุ่งเน้นไปในเรื่องของอาหารอีสาน พวกส้มตำลาบน้ำตก แต่หลังๆลูกค้าเยอะขึ้นค่ะ ก็เลยขยับขยายจนนับร้อยเมนู โดยมีอาหารที่หลากหลายขึ้นทั้งอีสาน ไทยฝรั่งจีนมีหมดค่ะ มาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยนะคะ คุณพานุรุตนั่นเองสวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของครัวเบรกแตก จริง ๆ แล้วเนี่ยใครที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นขาประจำที่มาทานร้านนี้จะรู้จักเลยกับเมนูขึ้นชื่อตำเบรกแตก อันนี้มันเป็นช่วงยุคแรก ๆ เลยใช่ไหม
คือจริงๆคิดอันนี้มาเป็นเมนูชื่อร้านเลยครับ
ที่ให้ชื่อนี้ก็เพราะว่าจะได้แบบกินแล้วยังไงฮะมันหยุดไม่อยู่
กินแล้วหยุดไม่อยู่มากกว่าครับ จริงๆแล้วที่มันเบรกแตกจริงๆด้วยคือเมนูเนี้ยจะเผ็ดมากทางร้านคือส้มตำของทางร้านจะเผ็ดจริงๆครับ
ส้มตำของที่นี่นะคะก็เป็นเมนูเด็ดเลยนะคะเนี่ยเขามีการใส่กากหมูลงไปด้วย
ครับจะมีขนมจีนกากหมูปลาแห้งฮะอันนี้จะคล้ายๆตำซั่วขึ้นมานิดนึงแต่ว่าเราก็ปรับเปลี่ยนดัดแปลงให้มันเป็นของเราเอง
อ่ะเมนูต่อไปที่เราจะแนะนำกันเลยนะคะ นั่นก็คือทางด้านนี้ปลา
ครับอันนี้เป็นปลากระพงทอดขมิ้นนะครับ เราจะมาทำแบบใต้นิดนึงนะฮะเด็กกินแล้วจะไม่เผ็ดนะฮะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้อะไรได้ครับปลากระพงของร้านจะมีการเลาะเนื้ออย่างนี้อยู่แล้วครับ
นอกจากเมนูนี้แล้วนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ก็เป็นการพัฒนาต่อยอดเหมือนกันเป็นอาหารจานเดียวอาหารจานด่วนแต่ทานแล้วติดใจแน่นอน
อันนี้เป็นราดหน้าคะน้าฮ่องกงกุ้งแชบ๊วยนะฮะที่ร้านจะมี กุ้ง3อย่างจะมีกุ้งแชบ๊วยกุ้งก้ามกรามแล้วก็กุ้งขาวธรรมดาแต่ว่าอันนี้ก็จะเหมาะกับราดหน้าที่สุด
มาทางด้านนี้นี่คืออะไรคะ
อันนี้คั่วกลิ้งกุ้งครับทานกับผักทำแพ็กเกจทำ ดีไซน์มาให้สวย
แต่ว่ารสชาติที่ได้ก็จะเหมือนคั่ว
ใช่ครับอันนี้เป็นข้าวหน้าไข่ต้มยำกุ้งนะฮะเราก็จะใส่หน้าต้มยำเข้าไปบนไข่คนอย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็จะเหมือนกันกับข้าวหน้าไข่ต้มยำกุ้งแต่เป็นข้าวหน้าไข่ละมุนฮะ ข้าวหน้าไข่ละมุนเราจะใส่เป็นปูอัด กุ้งสับเห็ดหอม
และทางด้านนู้นล่ะคะเป็นปู
อันนั้นเป็นลาบปูนิ่มครับก็จะทอดกรอบมาแล้วแล้วทำเป็นลาบ
ส่วนทางด้านนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดขมิ้นครับ
เราจะมีกรรมวิธีในการทำการทอดที่มันแตกต่างกันไหมคะ
อันนี้จะเหมือนกับมีโรยกระเทียม อะไรอะไรมากกว่าครับอันนี้จะเหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่าอันนี้เป็นกุ้งผัดพริกเกลือครับก็ใช้กุ้งแชบ๊วยเหมือนกันแตกต่างที่อื่นเหมือนกันตรงที่น้ำจะมีน้ำมันน้ำพริกเผาครับตับหมักทอดกระเทียมครับ จะเป็นตับคัดพิเศษฮะแล้วก็จะได้รสชาติของความนุ่ม
ที่เห็นเต็มโต๊ะขนาดนี้คุณพานุรุตบอกว่าเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่นี่นอกจากจุดเด่นจะอยู่ที่เมนูทุกๆเมนูที่ลองทำลองชิมกันในครอบครัวกว่าจะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้แล้วเนี่ยเขาอย่างพิถีพิถันเลือกวัตถุดิบไม่มีของค้างทำเสิร์ฟกันวันต่อวันค่ะเพื่อให้ลูกค้าได้ทานอาหารอร่อยสดได้คุณภาพมากที่สุดอย่างเช่นเมนูนี้น่าทานเชียวค่ะยำหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ที่มีการประยุกต์ด้วยการใส่วิปครีมลงไปด้วยดังนั้นเมื่อทานกับหอยนิวซีแลนด์ตัวโตๆตัดกับรสชาติวิปครีมแล้วก็ความเผ็ดของน้ำยำแล้วทานเป็นช็อตอร่อยดีค่ะ ตามมาด้วยเนื้อปูผัดพริกขี้หนูสดเมนูนี้ก็อยากให้ลองนะคะเพราะเขาคัดเนื้อปูก้อนโตๆผัดกับพริกขี้หนูได้ความหอมและเผ็ดกินกับข้าวสวยร้อนๆเจริญอาหารค่ะ ส่วนใครที่ชอบทานซี่โครงอ่อนลมควันแนะนำนี่เลยจานนี้ให้รสชาตินุ่มๆยิ่งจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านที่เป็นการผสมผสานกันกับมายองเนสและหอมซอยทานกับสลัดผักสุดยอดค่ะ มาดูบรรยากาศของที่นี่กันนะคะแม้จะเป็นร้านอาหารในปั๊มแก๊สแต่ดูแล้วแตกต่างมากค่ะเพราะบรรยากาศการตกแต่งร้านที่มีสีสันสะดุดตาผนวกกับห้องน้ำในตัวยิ่งทำให้ร้านอาหารแห่งนี้ไม่เหมือนกับว่าตั้งอยู่ในปั๊มแก๊สเลยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่สนใจแวะเติมแก๊สกันแล้วก็อย่าลืมแวะทานอาหารไทยรสชาติจัดจ้านกับหลากหลายเมนูกันได้ที่ครัวเบรกแตกค่ะที่นี่เปิดทุกวันนะคะ 11 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิการับรองอร่อยจนแตะเบรกไม่อยู่จริงๆค่ะ